สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Saruta Payakorn วันนี้ขอนำเสนอดวงผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ จะมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรบ้าง ฟังไว้เป็นข้อมูลเท่านั้นนะคะ เพราะเป็นเพียงภาพรวมของดวงผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เท่านั้น ดวงผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ อุปนิสัยของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนอ่อนน้อม หรือเยือกเย็นสุขุม ช่างวิตกกังวล แต่บางครั้งการที่วิตกกังวลมากเกินความพอดี และนำมาซึ่งความโลเลไม่เชื่อมั่นในตัวเอง และตัดสินใจผิดในโอกาสดีๆของชีวิตได้ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนดื้อเงียบๆ รั้นเอาการทีเดียว อารมณ์เปราะบางง่ายและขี้งอนใจน้อย เป็นผู้ชายก็จริงแต่เป็นคนละเอียดช่างติและช่างสังเกต คุณเป็นคนชอบการได้รับโอกาสพิสูจน์ความสามารถ ไม่ชอบคนจุกจิกจู้จี้กับชีวิตส่วนตัวของคุณมาก ดาวแห่งการเกิดมีการโยกย้ายแห่งชีวิตในวัยเด็กอยู่บ่อยๆ พลัดพรากจากถิ่นกำเนิด ครอบครัวของคุณที่รักบางคน อาจจะมีเรื่องแยกทางหย่าร้างหรือพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน พร้อมหน้ากันในวัยเด็ก ระวังเป็นคนเก็บกดหรือบาดแผลในใจ ปล่อยไว้หากโตขึ้นจะกลายเป็นคนมีปัญหาในชีวิตได้ ให้คำนึงว่าเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราสามารถเลือกเส้นทางวิถีชีวิตของตัวเราเองได้ การงานด้วยพื้นฐานของดวงชะตาคุณ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ดิ้นรน และมุ่งมั่นในการคิด วางแผนอนาคตไว้ในใจอย่างชัดเจน ทุกก้าวของการเดินไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณ จะบังเกิดขึ้นด้วยการวาดฝันอย่างระมัดระวัง คุณชอบทำงานที่เกี่ยวกับการใช้ความคิด งานรับผิดชอบในการควบคุม งานที่ต้องละเอียด มีระบบจะทำได้ดีกว่างานที่ไม่เป็นระเบียบระบบอย่างแน่นอน ดาวแห่งชีวิตการงานมักจะเริ่มต้นจากการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีความคิดสร้างสรรค์เรียนรู้งานได้เร็ว เพราะเป็นคนช่างสังเกตและฉลาดมีปัญญา งานเกี่ยวกับเอกสารตัวเลขการตรวจสอบวางระบบหรือคิดแผนงานใหม่ๆ จะเป็นงานที่เหมาะกับดวงชะตาของคุณ หากเป็นงานซ้ำซากคุณจะเบื่อง่ายแล้วก็บอกว่างานนี้ไม่ใช่งานท้าทาย จะทำให้คุณหมดพลังความพยายามเร็วขึ้น ลองสังเกตแวดวงความฝันและงานอาชีพของคุณดูนะคะ แม้คุณจะค้าขายหรือมีธุรกิจ กระทั่งทำงานรับราชการ หรือว่าบริหารในองค์กร เอกชนก็ตาม คุณจะชอบงานที่มีความคิดใหม่ๆ ได้เรียนรู้อยู่เสมอและท้าทายความสามารถของคุณตลอดเวลา เป็นพิเศษ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ หรือแม้กระทั่งรับราชการก็ตาม งานต้องไม่อยู่กับที่ต้องเดินทางอยู่เสมอ หรือต้องวิจัยต้องแก้ปัญหาทดสอบ มันสมองคุณอยู่ตลอดเวลา เป็นงานที่ดวงชะตาของคุณจะรับคำท้าและมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากในชีวิตของคุณ ผู้ชายวันจันทร์กับอาชีพรับราชการ คุณทำงานที่มีการไต่เต้าหรือว่ามีการเลื่อนตำแหน่งได้ดี เพราะว่าคุณเป็นคนมีจิตวิทยาดี มีเสน่ห์ปรับตัวกับการทำงานกับผู้คนได้ดีมาก การทำงานเกี่ยวกับงานประจำหรือว่างานรับราชการของคุณ ส่วนมากจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบอย่างท้าทายชัดเจน หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการวางแผนการพัฒนาบุคลากร รวมกระทั่งงานเลขาธิการจะเหมาะสมและตรงตามดวงชะตามาก การรับราชการตามเส้นทางของดวงดาว คนที่เกิดวันจันทร์ คุณจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ เพราะว่าเป็นคนจริงจังและจริงใจในการทำงาน ในการทำงานอย่าใช้อารมณ์อย่างเปราะบางมากนักนะคะ ในการทำงานร่วมกับผู้คนที่มาจากหลายสิ่งแวดล้อม เพราะจะทำให้คุณกังวลและหมดกำลังใจได้ทันนะคะ คุณแก้ไขให้เหมาะสม และยอมรับว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นมาก และยอมอรุ่มอร่วยจึงจะอยู่ได้อย่างสุขใจ โอกาสชีวิตมีการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เป็นใหญ่จะไปตามระบบเลยเรื่อยๆนะคะ เพราะคุณใช้งานเป็นตัววัดความสามารถไม่ใช่การประจบสอพอที่ไร้สาระ ในการวัดผลการงานนะคะ แม้มีอุปสรรคบ้างถือเป็นเรื่องธรรมดา หากท้อแท้ลาออก ถือว่าเป็นคนไม่อดทนและไม่แข็งแกร่ง ทำร้ายตัวเองจนเกินไป จำไว้ว่าคนที่เกิดวันจันทร์ที่ดวงรับราชการเด่นที่สุด เพราะปีเกิดหนุนดวงชะตาของคุณให้ประสบความสำเร็จเด่นมากขึ้น ฉะนั้นผู้ชายที่เกิดวันจันทร์และ จะเป็นไปตามทำนายดวงชะตาได้เลยว่าหากคุณรับราชการขอให้อดทน โอกาสที่คุณจะก้าวหน้าจะปรากฏเด่นชัดมากกว่าคนปีอื่นๆ เพราะดวงของคุณเด่น แม้จะประสบปัญหาอุปสรรคในการทำงานบ้าง ก็ขอให้อุปสรรคมาเป็นบทเรียนแห่งชีวิต จะทำให้คุณเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และคิดว่าไม่มีใครได้รับความสำเร็จมาด้วยการไม่ต่อสู้ และแลกด้วยความเพียรและรอคอยนะคะ อาชีพรับราชการที่พิเศษได้แก่ ทหาร ตำรวจ แพทย์ ทนาย และนักปกครอง ซึ่งตรงกับดวงคุณมากที่สุด ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์กับงานด้านธุรกิจการลงทุน เป็นคนที่สมองละเอียดและเรียบร้อย พูดจาพาทีในการเจรจาไปได้ค่อนข้างดี หากคุณทำงานหรือทำอาชีพอิสระ เป็นนักธุรกิจหรือกิจการค้าขาย ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กก็ตาม ขอแนะนำว่าบทบาทของคุณเหมาะในการวางแผนคิดสร้างสรรค์ ในการค้าขายคุณจะเหมาะสำหรับการบริหารการจัดการ หรือเป็นคนริเริ่มมากกว่าที่จะต้องมานั่งค้าขายด้วยตนเอง การติดต่อกับต่างประเทศ การผลิตสินค้าที่เกี่ยวกับของสวยงาม มีโรงงานหรือกิจการเหมาะกับดวงคุณมาก ดวงของคุณหากทำธุรกิจขาย ค้าขายสร้างตัวได้เร็วนะคะ แม้ล้มก็จะลุกขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ดวงชะตาของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ เป็นดวงชะตาที่ลงทุนหรือทำธุรกิจได้อย่างมั่นคง แม้พบอุปสรรคต่างๆก็สามารถช่วยเหลือแก้ไขให้ผ่านไปได้ด้วยดี นักปราชญ์นักวิชาการ ศิลปินที่เกิดวันจันทร์ ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ตามลักษณะนิสัยก็เป็นคนอารมณ์สุนทรี และเป็นคนช่างติช่างคิด และใส่ใจกับเรื่องราวของปรัชญาและศาสนามากพอควร หากคุณจะเป็นนักวิชาการหรือเป็นดาราก็เหมาะสมกับเส้นทางชีวิตเช่นกัน นิสิตนักศึกษาที่เกิดวันจันทร์ท้อแท้ในการเรียนง่ายเพราะอารมณ์เกียจคร้านมีบ่อยมาก เจ้าอารมณ์และงอแงเกินไปทำให้ระวังต้องใจอ่อนนะคะ และโลเลในการเรียนหนังสือให้ตั้งมั่นเอาไว้นะคะ เพื่อความสำเร็จจึงจะประสบความสำเร็จตามที่ฝันได้ ความรัก ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เป็นคนขี้เหงารักใครก็ง่ายเบื่อใครก็เร็ว ระวังหัวใจเป็นคนเจ้าชู้ แต่แก้ปัญหาไม่เก่งทำให้มีทุกข์เพราะความรักได้ ดวงดาวแห่งชีวิตของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ จะพบรักกันอย่างบังเอิญ หรือว่าเป็นเพราะเกิดจากความสงสารเห็นใจมากกว่าด้านอื่นๆ อารมณ์ของคุณเป็นใหญ่จึงขี้งอน เป็นคนมีปัญหาไม่เข้าใจกับความรักอยู่บ่อยครั้งสำหรับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์โดยส่วนมากจะพบรักกับคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาเรื่องการอกหักหรือมีความรักสลายมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งแน่นอน นับได้ว่าคุณเป็นคนตาถึงสำหรับการเลือกคู่หรือค้นหาความรักคนหนึ่งเลยนะคะ เสน่ห์ของคุณไม่ใช่หน้าตาและฐานะแต่อยู่ที่ความจริงใจและดวงตาอันอ้อนวอนจนหญิงใจอ่อนละทวย ผู้ชายที่เกิดวันจันทร์มักจะพบความรักกับผู้หญิงคู่ชีวิตที่มีอาชีพในแวดวงราชการ ครูบาอาจารย์หรือเจ้าของร้านอาหาร ร้านเสริมสวยจะเหมาะกับคุณมากกว่าอาชีพอื่น อารมณ์รักของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์เป็นคนโรแมนติกอย่างน่าทึ่ง แต่เป็นคนแสนงอนจนเซ็ง ลักษณะเนื้อคู่ คู่ชีวิตของคุณผิวดำไม่ดีไม่เสริมดวงชะตาต้องดูผู้หญิงสองสีนะคะ หรือผิวขาวเหลืองอาจจะขาวใสก็เหมาะสม ให้หลีกหนีคนผิวดำจะดีกว่า คุณจะพบคู่ครองอย่างไม่คาดฝัน บางคนเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนไม่ชอบหน้ากันเลย แต่วันหนึ่งดวงชะตาโดนใจให้เกิดรักกัน ก็มักจะพบรักในช่วงมีปัญหาหนักใจ เธอจะมาในรูปของแบบเพื่อนหรือผู้ช่วยเหลือ หรือหญิงที่มีจิตใจงดงาม หากคุณจะต้องแข่งขันหรือแย่งชิงผู้หญิงในฝันกับใครนะคะ รับรองได้ว่านำชัยชนะมาได้อย่างแน่นอนเพราะฝีมือ ผู้หญิงที่เป็นคู่ครองของผู้ชายวันจันทร์มักจะสูงโปร่ง อวบขาว คู่สร้างคู่สมเกื้อกูลกันอย่างน่ามหัศจรรย์ยิ่ง อายุของเนื้อคู่ของคุณจะอ่อนกว่าหรือแก่กว่าคุณอย่างน้อย 2 ปีขึ้นไป จึงจะเป็นความรักแห่งเนื้อคู่ที่ลงตัวของชีวิตนะคะ วันมงคลสำหรับชีวิตหรือกิจการสำหรับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ ตลอดชีวิตของคุณควรจะหาวันที่ที่เหมาะสมกับดวงวันเกิดและเป็นวันธงชัยของชีวิตนะคะ ในการเริ่มงานมงคลและเกิดผลดีกับตัวของคุณเอง วันในการเริ่มต้นของวันทำงานหรือว่าแต่งงาน ในกระทั่งแม้กระทั่งการขยับขยายกิจการรับตำแหน่งหน้าที่ก็ควรเลือกเอาวันพุธหรือวันอาทิตย์เท่านั้นจะดีที่สุด และวันที่ดวงคุณไม่เด่นควรหลีกเลี่ยงก็คือวันอังคาร แม้กระทั่งคบค้าลงทุนกับหุ้นส่วนที่เกิดวันอังคาร ก็จะทำให้คุณประสบปัญหามากมายในชีวิตเช่นกันนะคะ ขอให้ระวังเอาไว้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตานิสัยผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ ตรงกับท่านใดบ้างช่วยคอมเมนต์ข้างล่างให้ทราบด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ